ยีนในมือผมนี้คือยีนลีวายทรง 517 bootcut นะครับ ยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนที่คิดค้นขึ้นนะครับในปี 1969 นะครับ เกิดจากว่าพวกคาวบอยเนี่ยครับเขาจะต้องสวมรองเท้าบูทนะครับเวลาออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ดังนั้นตรงบริเวณปลายขาเนี่ยมันจะต้องบานนิดนึงนะครับ เพื่อให้ใส่ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ยีนตัวนี้เกิดจากความคิดที่เป็นการออกแบบที่แท้จริงนะครับ แล้วต่อมาก็เริ่มได้รับความนิยมนะครับในยุค 80 ถึงยุค 90 นะครับ ตัวยีนแบบทรงนี้นิยมมากๆนะครับ แล้วมันก็จะมีทรงที่บานกว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวยีนตัวนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากตรงป้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายประเก็นนะครับ พิมพ์หมึกแดงนะครับ เขียนว่า Levi's 517 นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นป้ายเคลมนะครับว่าเป็น ยีน Levi's ทรง 517 bootcut นะครับผม ทีนี้อยากให้ดูตรงบริเวณนี้ครับ ตัว red tab ครับ red tab เนี่ยก็จะเป็น red tab small e นะครับ เขียนว่า Levi's นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ปีกนกนะครับ แล้วก็มีจุดตัดเพชรนะครับ ตรงนี้ลายกระเป๋าหลังเป็นแบบนี้นะครับ ตัวทรงของกระเป๋าจะดูแคบกว่าทรง 501 นิดหนึ่งนะครับผม ทีนี้มาดูตรงปลายขาครับ ปลายขาเนี่ยเย็บแบบซิงเกิลนะครับ ไม่ได้เย็บแบบลูกโซ่นะครับ แล้วก็การเก็บโค้งเนี่ยก็จะแตกต่างจากยีน 501 นะครับ ยีนตัวนี้ไม่เหมาะแก่การที่จะพับขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยีนตัวนี้ควรจะต้องตัดให้เสมอรองเท้าบูทนะครับถึงจะดีนะครับ ทีนี้มาดูตรงด้านในครับ ด้านในเนี่ยถุงกระเป๋าด้านในก็จะเป็นถุงกระเป๋านะครับที่เคลมไว้ว่าครบรอบ 150 ปีนะครับ ทีนี้มาดู care tag ครับ care tag เนี่ยก็จะเป็นงาน made in Mexico นะครับ แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยจะเป็นผ้า cotton 65% แล้วก็เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 35% นะครับ ยีนตัวนี้ไม่ได้เป็นยีนผ้าฟอกนะเพื่อนๆ มันเป็นยีนผ้าดิบนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องลองเอาไปแช่ดูนะว่ามันจะหดเยอะแค่ไหนนะครับ แต่จากที่สันนิษฐานเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นผ้าแซนฟอไรต์นะครับ ดังนั้นคือเอาไปซักหรือเอาไปแช่เนี่ยมันอาจจะหดเยอะไม่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดตรงนี้เอาไว้ตอนที่เราจะจากกันไปนะครับผม โอเคครับสำหรับรายละเอียดของยีนตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับ ผมว่ายีนตัวนี้ถือว่าเป็นยีนที่กระแสดีมากในตอนนี้นะครับ ถ้าใครเบื่อพวกขากระบอกตรงนะครับ หรือขากระบอกใหญ่อะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ยนะครับ ลองมาใส่ยีนขาม้าดูบ้างนะครับ ตัวนี้ขาบานไม่มากนะครับ ใส่ยัง เท่อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ค่อยกล้าใส่ที่ขาบานมากๆเนี่ย ก็ลองดู 517 ไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
Eakko.